Ban này, mấy hôm trước tôi đến nhà hát chèo xem vở Quan Âm Thị Kính. Hay quá.
Thế à, tôi cũng thích xem treo cổ. Bạn thích nhất đoạn nào?
Tôi thích nhất cảnh Thị Mẫu lên chùa, có cảnh làng quê, ngôi chùa, chú tiểu quét sân vân vân.
Diễn viên Thị Mẫu vừa sẵn sàng vừa mạnh mẽ.
Nghe nói múa rối nước hát cải lương và quan họ cũng hay lắm. Nếu muốn xem múa rối nước thì xem ở đâu hả bạn?
Ở nhà hát múa rối nước số năm mươi bảy B, phố Đinh Tiên Hoàng.
คุณ ไม่กี่วันที่ผ่านมาฉันไปโรงละครศิลปะการขับร้องภาคเหนือ ดูเรื่องกวนเอิมถิงกิ๋ง ไพเราะมาก
งั้นหรือ ฉันชอบดูแจวโบราณเหมือนกัน คุณชอบฉากไหนที่สุด
ฉันชอบฉากthị mẫuไปวัด มีฉากหมู่บ้าน วัดเป็นหลัง เณรกวาดลานวัดและอื่น ๆ
นักแสดงถี่เหมิวทั้งสง่างามและเข้มแข็ง
ได้ยินว่า รำหุ่นกระบอกน้ำ ศิลปะการขับร้องภาคใต้และศิลปะภาคเหนือไพเราะมากเช่นกัน ถ้าอยากดูรำหุ่นกระบอกน้ำ จะดูที่ไหนหรอ
ที่โรงละครรำหุ่นกระบอกน้ำ เลขที่ ห้าสิบเจ็ด เขต ดิญ เตวียน ฮว่าง
Đây là lần đầu tiên mình xem múa rối nước Việt Nam. Hay.
Khách du lịch nước ngoài cũng thích xem rối nước lắm.
Thế còn người Việt Nam?
Tất nhiên là người Việt Nam thích rồi, nhất là trẻ em.
Em biết không, tôi rất thích chú Tếu.
Thế chị đã xem tuồng cải lương hát quan họ chưa?
Chưa, nếu có thời gian, mình mình sẽ đi xem cho biết. นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันดูรำหุ่นกระบอกน้ำเวียดนาม ไพเราะจริง ๆ
นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ชอบดูหุ่นกระบอกน้ำมากเช่นกัน
แล้วคนเวียดนามล่ะ
แน่นอน คนเวียดนามชอบมาก โดยเฉพาะเด็ก
คุณรู้ไหม ฉันโคตรชอบจูเตี๋ยวเลย
งั้นพี่เคยดูการแสดงของภาคกลาง การแสดงของภาคใต้ การแสดงของภาคเหนือหรือยัง
ยัง ถ้ามีเวลาฉันจะไปดูให้รู้นะ
Đây là lần đầu tiên mình sẽ đi xem múa rối nước Việt Nam hay thất.
Khách du lịch nước ngoài cũng thích xem rối nước lắm.
Để con người Việt Nam.
Tất nhiên là người Việt Nam thích rối, nhất là trẻ em.
Chị biết không, tôi rất thích chú Tễu.
Thế anh đã xem tuồng cải lương hát quan họ chưa?
Chưa, nếu có thời gian, mình sẽ đi xem cho biết. ครั้งแรกที่ฉันได้ดูหุ่นกระบอกน้ำช่างไพเราะจริงๆ
นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามก็ชอบดูรำหุ่นกระบอกน้ำมาก
แล้วคนเวียดนามล่ะ
แน่นอนว่าคนชาวเวียดนามชอบมาก โดยโดยเฉพาะเด็กชอบดูที่สุด
คุณรู้ไหมว่าฉันชอบดูจู่เตเอล
งั้นคุณได้ดูศิลปะการร้องพื้นบ้านของภาคกลาง ภาคใต้ และภาคเหนือหรือยัง
ยัง ถ้ามีเวลาฉันจะไปดูให้รู้